พี่ดากับพี่ดิ่มกำลังจะทำตำกล้วยให้กินครั้งแรกนะคะ ที่ฉันไม่เคยกินเลย ตื่นเต้นสุดๆนะคะเตรียมของมาให้แล้วนะคะ
มึงไปเตรียมน้ำปลา
คุณแม่ หวังว่าจะได้กินตำกล้วยอร่อยๆนะคะ
อยู่บ้านท่านนิ่งดูดายเวอร์
เออ
ถ้าไม่บอกให้ทำเนี่ยไม่คือไม่หยิบไม่จับเลย
ก็ช่วยอยู่
กี่โมง
ผม
เอามาทำไมแค่นี้ไม่พอหรอก
จริงเหรอจะบ้า พี่ดำฟิตเชคค่ะลีลาสุดๆกว่าจะได้ทำคืองงมาก
มึงอ่ะไม่ได้ทำอะไรไม่ช่วยกูไปรับลูกกูให้หน่อยไปรับพี่กุลให้หน่อยไป
ฮะ จริงไหมเนี่ย
พูดเล่นมั้ง หน้ากู
และคิดสภาพนะก็เธอต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับน้องพิกุลระยะเวลาเกือบสิบนาทีไปค่ะ สงสารน้องมากเอามอเตอร์ไซค์มารับพี่กุลมาแล้วสวัสดีค่ะรู้ปะเนี่ยว่าเอามอเตอร์ไซค์มา ไป ลงลูกสาว ได้กินยังเนี่ยแม่
โอ้โหให้กูได้ตำก่อนสิ
โห อ่ะ ตำกล้วยมาแล้วจ้าฝีมือพี่บิ่มครั้งแรกเลยนะไม่เคยกิน
น่ากินไหมพี่ดำก็ไม่เคยกิน ฝาด
อร่อยมาก
ตอแหล
เออฝาดอะ
มันฝาด
ฝาดมากเลยแต่น้ำตำอร่อยมาก อุ้ยน้ำตำอร่อยมากน่าจะเอานี่มาซั่วเนาะ
อะไรอ่ะ
ขนมจีนน้ำเส้นอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยอร่อยอ่ะ
อันนี้หิว
หิว
อร่อยแต่ว่าถ้าเกิดคนไม่ชอบฝาดอาจจะไม่ชอบไง แต่พี่ตำเผ็ดไป
เออ